สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะคะ อันแรกเลยค่ะคืออันนี้นะ เราต้องเทนมใส่แก้วก่อนเดี๋ยวเราไปเทก่อนนะ ตอนนี้เราก็เทเสร็จแล้วนะคะ นี่นมอยู่ในนี้นะ
คือผมพูดไว้ตลอดเวลา
เราก็จะเอาอันนี้มาทำเหมือนในรูปเลยนะคะ มา
เชื้อ
อึ๊บ เดี๋ยว ใช้กรรไกรตัดเนาะ
มันแรงสุดแล้ว
ฮึบ
แล้ววันนี้เราก็เอาอยู่กันแล้ว
ฮึบ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้มันก็
กรรไกรตัดเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราก็จะ
ตกใจแต่เพียงแต่ว่าต้อง
ทาดาทาดามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็เทใส่เลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับมัน
เอาเทไม่ได้เราต้องใช้กรรไกรตัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ความเสียหายทางเศรษฐกิจ
นี่นะคะ ตัดค่ะ
เราสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ อย่างเรื่องการท่องเที่ยวเวลาเนี้ย
เราไปเก็บขยะแป๊บนึงนะคะ
กว่าจะ
เออ
เริ่มสตาร์ทมาเนี่ยด้วยความยากลำบากนะ แล้ววันนี้เนี่ยมีคนลงทะเบียน200,000ลง
ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
90,000รัฐบาลรีบปิด
ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วตกลง
นี่เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย
บริษัททัวร์หลายเตรียมจะเอาคนมาแล้ว แล้วเราทำไง เศรษฐกิจก็เตรียมกันแล้วแล้วจะทำไง เมื่อมันเราตรวจ ส่วนที่เอาใกล้ๆตัวก่อน ประยุทธ์
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมแบบเม็ดๆดูก่อน เดี๋ยวนะคะ ชิมแบบเม็ดๆก่อน
ไม่ได้แล้วนะที่พักเต็มหมดเลย
อร่อยนะคะ เราซื้อมาจากโรบินสันที่สุรินทร์นะคะ เอาไม่หมด เหลืออันนึงค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ที่จะหลอดนี่คนก่อนนะคะ มันจะไม่กลายเป็นนมชมพูนะคะ แต่มันจะกลายเป็นนมจืดค่ะ มันจะเป็นนมรสชาติชมพูชมพูรสสตรอเบอรี่นะคะ
ขอบคุณอะไรอะกล่องมันคืออะไรอะของขวัญ กล่องเรดิโอเหรอคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว ดูดลองดูดก่อนนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินนมนะคะ ต้องไปหาซื้อนี่เลยค่ะ อร่อยสุดๆค่ะ ขอตัวไปดูดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอันใหม่นะ ต่อไปค่ะที่สองนะคะ ก็คือทำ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 อันนี้เราไม่ลองกินนะคะ ขอลองไม่ลองกินเนาะถ้าได้มันเป็นแบบนี้นะคะ120 บาทค่ะ120ค่ะ แพงมากค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเยลลี่ค่ะ มีอย.นะคะ เพราะมีแล้วก็ของแท้ด้วยค่ะ เพราะมันมีคำว่าโทลี่นะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ต่อไปค่ะ เยลลี่ลูกกระตานะคะโทลี่นะคะ โอเคค่ะ แบ <laughs>
ความหล่อความหล่อยังไม่เห็นแบบชัดเลยอ่ะ
บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ